ชลรัศมีกับ VIP.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการชลรัศมีกับ VIP นะคะ วันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งหญิงเก่งนะคะ โปรโมเตอร์หญิงคนแรกที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย เจ้าของฉายาทรงชัยน้อยค่ะ วันนี้มากันที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อแขกรับเชิญนะคะ มาถึงที่นี่ทั้งทีทิพย์เลยถือโอกาสพาคุณผู้ชมมาไหว้พระขอพรที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้ก่อนที่จะไปเจอกับแขกรับเชิญด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ ทิพย์ขอเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่ได้อิ่มบุญและเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้ค่ะ นอกจากจะได้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว คุณผู้ชมยังได้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือหลวงพ่อองค์ดำและหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในฉะเชิงเทราด้วยค่ะ ส่วนช่วงหน้าทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญพร้อมๆกันค่ะ
ไว้ต่อยและตีนไว้เตะไว้ถีบตามตัว
ใครคะพี่โอที่จะมาเป็นคู่ชกให้กับทิพย์ในวันนี้คะ
เชิญเลยค่ะ
อุ้ย
ไว้ศอกและมีหัวเข่าไว้เข่าลำตัว